นั่นคือที่หมายในการไป
อาจมีอะไรดีๆอยู่ทางนี้
ไม่เป็นไรละ
มีพานท้ายตรงนี้เลเวล3จะไปทางนี้กันเถอะมีคนยิงมาที่ฉัน กำลังพักชาร์จเกราะของฉัน กำลังสแกนพื้นที่
กำลังรัวกระสุน
มีคนยิงมาที่ฉัน พบศัตรู กำลังสู้กับศัตรู
รูถูกน็อกแล้ว
ถูกพบแล้วกำลังใช้ skill Double Time
เพิ่มความไฮ ฉันเก็บศิลปินไร้ผลงานนั่นแล้ว
ฉันปลิดชีวิตของศัตรูแล้ววง safe zone ถัดไปอยู่ไม่ใกล้นะ
กำลังรัวกระสุน
กำลังส่งมา
มี care package
พบศัตรู กำลัง reload
มีการยิงมาทางเรา
อยู่ในการต่อสู้
กำลังปรับจูนเกราะของฉัน
พบเป้าหมาย
จงเชื่อได้ไฮ สังหารได้ไร้ที่ติแปลว่าไม่ค่อยสนใจเนี่ย
กำจัดศัตรูแล้ว
ผู้ทำสถิติสังหารสูงสุดคนใหม่อยู่นี่แล้วได้ทับชาร์จเหมือนกับทุกครั้ง มีศัตรูตรงนี้กำลังรัวกระสุน
น็อกเป้า
กำลังปรับจูนเกราะของฉัน กำลัง reload
มีศัตรูอยู่
กำลังรัวกระสุน
กำลังกินลูกตะกัว
มีศัตรูตรงนี้
พวกนั้นเล่นฉันแล้วฉันถูกน็อก
เกาะไฮไว้
คอยหลบไว้ฉันจะช่วยคุณ
มาเถอะราวดี้ไปเรียกเสียงเชียร์กันหน่อย
ขอบคุณคอยระวังได้ดีมาก
มุ่งหน้าไปตรงนั้น มีศัตรูตรงนี้มาย้ายปาร์ตี้นี่ไปตรงนี้กันเถอะ
ฉันมีแม็กเพิ่มความจุกระสุน sniper ตรงนี้ เลเวล 3
กำลังรัวกระสุน ระวังถูกยิง
รอบที่สองเริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
เรามีผู้ทำสถิติสังหารสูงสุดอยู่ผู้ทำสถิติสังหารสูงสุดคนใหม่อยู่นี่แล้วได้ทับชาร์จเหมือนกับทุกครั้ง เกาะไฮไว้
ถูกพบแล้วกำลังใช้ skill Double Time
ระวังถูกยิง นั่นเป็นครั้งสุดท้ายที่เราจะได้ข่าวเกี่ยวกับ
มีศัตรูอยู่ตรงนี้
กำลังปรับจูนเกราะของฉัน กำลัง reload มีผู้ประหลาดไม่ได้รับเชิญอยู่ตรงนี้ กำลังรัวกระสุน ลูกระเบิดหลบแล้ว กำลังเคลี้ยงอาร์คสตาร์กำลังเคลี้ยงเธอไหม
อาวุธหนักเข้าประจำที่เพิ่มไปแล้ว
น็อกแล้ว
พบศัตรูอยู่ใกล้ๆ
น็อกอีกหนึ่ง นี่ควรจะเป็นเรื่องยากหรือเปล่าระวังถูกยิง ฉันเก็บศิลปินไร้ผลงานนั่นแล้วเหลือ legend 2 ราย มาสังหารทั้งคู่ในครั้งต่อไปกันเลยเถอะยังมีศัตรูอีกหนึ่งรายพบศัตรูอยากมีซีน
กำลังสู้กับศัตรูศัตรูถูกน็อก
มีศัตรูอยู่ตรงนี้
กำจัดศัตรูแล้ว ทำได้ดีมาก กำจัดสมาชิกรายสุดท้ายในทีมศัตรูนั้นแล้ว มีแบตเตอรี่เกราะตรงนี้
กำลัง reload มีหอกระโดดตรงนี้
กำลังเคลื่อนที่ฉันถูกพบแล้ว กำลังโดนยิง เจอศัตรู
พบศัตรู กำลังสู้กับศัตรู ฉันน็อกศัตรูแล้ว
คำเตือน
ระวังถูกยิง
วง safe zone กำลังขยาย
กำลังยิงต่อสู้ พบศัตรูอยู่ใกล้ๆ
กำลัง reload
มี care package กำลังส่งมา
กำลัง
กำลังคว้างลูกระเบิดหลบแล้ว
พบแล้วกำลังใช้ skill Double Time กำลังโดนยิง
ฉันเก็บศิลปินไร้ผลงานนั่นแล้วทั้งทีมถูกจัดการหมดพวกเขา
พบศัตรูอยู่ใกล้ๆ
เจอศัตรู ฉันต้องการความช่วยเหลือทางนี้
กำลังจูนเกราะของฉันอยู่
ฉันถูกน็อกต้องการความช่วยเหลือมี
เอาไปลูกที่สอง
กำลัง reload
กำลังปล่อยควัน
น็อกไปแล้ว1 2 3มาลุยต่อกัน
มีศัตรูอยู่ตรงนี้
กำลัง reload
รอบที่สาม
มีสายสัญญาณเกิดใหม่ตรงนี้
เริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
มีทีมอยากมาแจมกับเรา น็อกไปแล้ว1 2 3บัลกำลังพักเพื่อรักษา
กำลังมีศัตรูอยู่ตรงนี้
กำลังจูนเกราะของฉันอยู่
พบศัตรูอยู่ใกล้ๆ
จงเชื่อในไฮ กำ
กำลังเคลื่อนที่ฉันถูกพบแล้ว ฉันถูกน็อก
ลังยิงต่อสู้ ผ่านพวกชอบโชว์แล้วออกไปจากเวทีของฉันซะ
ขอบคุณที่ช่วยฉันกลับมา skill ultimate พร้อมใช้แล้วใครอยากเห็นมันบ้าง